ข้างหลังผมนะครับนี่คืออาคารของ BMW ครับแล้วคือนี่อาณาจักรนะครับของ BMW หมดเลย BMW เนี่ยนี่คือ museum ครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันว่าเขา มีบริษัทเนี่ยมามากกว่าประมาณ100กว่าปีเนี่ยเขาเก็บรถอะไรไว้บ้าง แล้วก็เทคโนโลยีที่เขาพัฒนาตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูครับนี่คือ BMW Museum ครับที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมันครับ
อย่างที่เรารู้นะครับว่าประเทศเยอรมันเนี่ยเป็นประเทศต้นกำเนิดหลาย ๆ แบรนด์ครับ อุตสาหกรรมรถยนต์หลากหลายแบรนด์ครับเบนซ์ BMW Porsche Audi กระเป๋า Rimowa Adidas Puma กล้อง Leica Food Panda เครือ Allianz จะเห็นว่าแบรนด์ดังๆระดับโลกเนี่ยอยู่ที่ประเทศเยอรมันเยอะมาก ๆ ครับ คลิปนี้จะพาไปดูพิพิธภัณฑ์ของ BMW ครับที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมันครับ BMW เนี่ยย่อมาจาก Bavaria Motor Works ครับแปลเป็นไทยง่ายๆนะครับก็คือธุรกิจยานยนต์ของ Bavaria ครับ เป็นรถยนต์สัญชาติเยอรมันแท้ๆครับ ตอนแรกเนี่ยผลิตรถยนต์อากาศยานครับ โลโก้จึงเป็นรูปกังหันเครื่องบินครับ มีสีฟ้าและสีขาวเป็นสีประจำแคว้นบาวาเรียครับที่บริษัทตั้งอยู่ครับ บริษัท BMW นะครับยังรับผิดชอบภายใต้แบรนด์นะครับ BMW Mini Cooper แล้วก็ Rolls-Royce ครับสำหรับประเทศไทยของเรานะครับมีการนำรถ BMW เข้ามาขายครั้งแรกเนี่ยในปีพศ 2504 ครับ โดยรถรุ่นแรกที่นำเข้ามานะครับก็คือ BMW 700 ครับ ตัวแทนจำหน่ายรถ BMW เจ้าใหญ่ของประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันคือบริษัท Millennium Auto Group จำกัดครับ เอาละครับ นี่คือประวัติโดยย่อๆของบริษัท BMW นะ วันนี้ผมจะพาไปดู BMW Museum ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมันครับ
นี่คือบริเวณ มุมแรกที่เราเข้ามานะ ก็จะเป็นร้านขายของฝากแล้วก็รถที่โชว์เบื้องต้นครับ ที่เป็นการเย้ายวนให้เรานะครับ เข้าไปซื้อบัตรในการที่จะชม museum ของเขาครับ โอเคครับ เราซื้อบัตรกันแล้วนะ นี่บริเวณนี้ซื้อบัตร บัตรแค่คนละ 10 ยูโรนะฮะ นี่นะฮะ 10 ยูโรต่อคนฮะ พิพิธภัณฑ์ระดับโลกนะ 10 ยูโรเองก็ประมาณ 300 กว่าบาทครับ เข้าไปดูกันว่าเทคโนโลยีที่เขานำมาใช้ ที่ BMW เนี่ยระดับโลกเป็นร้อยๆปีนะครับเขาอยู่ระดับ top มาเนี่ยมีอะไรบ้าง BMW R18 ที่แบบปี 2020 ส่วนตัวที่แบบแขวนๆอยู่เนี่ยแบบนี้จะเป็น 1952 1939 1943 ใช้ในสงคราม รูปแบบจะเป็นการบรรทุกคนบรรทุกของสัมภาระต่างๆ แล้วก็มีความคล่องแคล่วว่องไวนะ อันนี้ ก็คือคันนี้ในปี 1939 วิ่งได้ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันแค่นี้ คิดดู สุดยอด สุดยอด เครื่องของเครื่องบิน เป็นเครื่องของเครื่องบินครับ โคตรใหญ่ นี่คือเทคโนโลยี ที่สุดยอดมากๆดูดิวิศวกรรมเขาอะ
อย่างที่ผมบอกตอนข้างต้นไปนะครับ ก่อนที่บริษัท BM เนี่ยจะมาผลิตรถก็ผลิตเครื่องบินครับผมให้กับเยอรมันครับ
เรือครับ superboat Rola BMW 1966 เครื่อง Formula One ในปี 1999 ครับ นี่คืออาณาจักรของ BMW Series 3 ครับ นะครับ เรียงถึงตัวปี 2006 เนี่ยตัวปี 2006 ตัวนี้ เรียงมาตั้งแต่รุ่นแรกเลย ตั้งแต่เกิด BM มาครับ นี่คือทุกรุ่น
ใช่เหรอ ใช่ไหมน่าจะใช่
ใช่ดิ นี่คือทุกรุ่นที่เกิด BM มาฮะ
แต่คนนั้นไปจับคันสีแดง
นี่คือกำแพงมอไซค์เมื่อกี้ครับคือเขาสร้างจากชั้นบนลงมาชั้นล่าง ทัวร์นี้ก็คือเป็นทัวร์ที่ทัวร์ล่างไอ้ทัวร์บนลงล่าง <laughs> นะครับ ดูดิเขามีมอไซค์โมเดลทุกรูปแบบเลย BMW K 1600 GTL ครับตัวนี้ เป็น touring นะ นี่คือห้องที่เขาฉายหนังฮะผมจินตนาการว่าเรา เห็นรถเนี่ยกำลังแล่นอยู่ตามถนนนี้ นี่ก็คือบ่งบอกนะการพัฒนาของ วงการรถของโจจัว BMW นะครับนี่เป็น รุ่นใหม่อะโลกใหม่ของเราจะเป็นรถไฟฟ้านะ นี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับผม ตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ BM เนี่ยมีขายแล้วนะ มีขายแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวรถก็มีขายละ นี่คือตัว iX นะ แล้วก็ที่ผมเพิ่งดูรีวิวมาเป็นตัว i7 ครับ i7 นี่โคตรสวยเลยโคตรสวยเลย7ล้าน ในราคาในไทยนะ7ล้าน นี่คือจุดรวมนะครับที่รวมรถ BMW แนวคลาสสิกไว้นะฮะ นี่คือเปิดเครื่องแบบคู่เดี๋ยวนี้คือเป็นประตูคู่ใช่ไหมเมื่อก่อนเป็นเครื่องแบบเปิดคู่โคตรลำบากถ้าจะซ่อมอะไรตรงกลางนี่ลำบากมากแต่ว่านี่ความคลาสสิกแล้วก็พัฒนาการนะ innovation ต่างๆที่รถกำเนิดเกิดขึ้นมานะเรามาดูกัน นี่เป็น BMW Classic ตั้งแต่ปี 1936 นะคันนี้ BMW รหัส 328 ครับ คันนี้เป็นไงสีเขียว เนี่ย ปี 1955 นะครับรหัส BMW 502 ครับ ดูภายใน ผมเพิ่งเห็นรถคันนี้นะฮะคนดูที่ฝากระโปรงนะ เขาใช้เป็นเข็มขัด2อันนะฮะ ในการที่จะปลดล็อกฝากระโปรงขึ้นมานะ เมื่อเดี๋ยวนี้ใช้ก้านเหล็กค้ำเนี่ยเมื่อก่อนเขาใช้เป็นเข็มขัดนะ นี่นะพอดีพนักงานเขาเปิดพอดีฮะนี่คือเข็มขัดนะ เปิดขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือระบบเครื่อง ตั้งแต่ปี 1936 ฮะ
Yeah, but in line means already.
BMW Elvis 507 ครับผม เป็นรุ่นพิเศษนะครับที่เป็นรุ่น Elvis นะ BMW 507 ครับดูมีไมค์โชว์ด้วย
ภายในพิพิธภัณฑ์นะครับจะมีรถคอนเซปต์รถตัวอย่างรถแข่งที่เคยใช้ คือมันเยอะแบบเยอะมากๆนะครับผมแบบลายตาหมดนะครับ ก็ถ่ายเป็นไฮไลท์ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือพิพิธภัณฑ์ BMW ครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปผมจะพาไปที่ BMW Motorcycle ครับผม
หลังจากเมื่อกี้นะฮะผมไปอาณาจักรของ เครื่องยนต์นะครับผมกลุ่มเครื่องยนต์เป็นส่วนใหญ่ของ BMW นะ BMW เนี่ยเขาทำ ตรงมอเตอร์ไซค์นะครับผมตัวมอเตอร์ไซค์เลยแยกออกมาอีกส่วนเลยเป็นส่วนใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันฮะ BMW F800 ครับตัวนี้ หล่อมากแล้วก็สาย touring เนี่ยเรียกว่าโคตรชอบแน่ๆตัวนี้ นะฮะ ดูยางนี่ยาง เห็นไหมฮะ สุดยอดนะฮะ ก็ต้องบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยหรือสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยผมก็ อยากจะเป็น biker วิถี touring นะ ที่ขับมอไซค์ทั่วประเทศก่อน แล้วก็ลงไปทางมาเลเซียทะลุยะโฮบารูไปสิงคโปร์อะไรเงี้ยที่เขาทำกันใน YouTube นะผมดูนะครับผมดูแล้วผมก็ชอบมากไปเวียดนามไปกัมพูชาไปลาวไปประเทศใกล้ๆเนี่ยนะครับก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆในการเดินทางนะเพราะส่วนหนึ่งผมก็ชอบเดินทางนะครับนี่ครับไปเนปาลมาแล้วนะฮะ นี่ฮะเป็นสาย touring นะก็ต้องมีถังสองข้างแล้วก็มีกระปุกกระติกหลังนะฮะทีนี้ดูลักษณะกระติกหลังของสมัยก่อนนะเขาเป็นกระติกหลังแบบอลูมิเนียมแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ก็ดีนะฮะเราไปดูเทคโนโลยีนะต่อนี่เป็น มอเตอร์ไซค์ตำรวจครับที่ BMW พัฒนาให้นะ ใช้ที่ฝรั่งเศสครับ คือถ้าใครดูเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยจะเห็นว่าบลูมานะ เขาขับมอเตอร์ไซค์อย่างนี้แหละที่มีหลังคา โค้งอยู่อย่างเงี้ยบลูมาเขาขับนะ BMW CE 04เนี่ยมีวางขายแล้วนะเป็นไฟฟ้านะครับผมไฟฟ้าล้วนนะแล้วก็มีขายที่ไทยด้วย เนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนแบบเหล็กเหมือนไอรอนแมนเลยนะ แล้วก็ไล่ลงมานี่เป็นหมวกกันน็อกที่เขาทำนะฮะเนี่ย มอไซค์อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นมอไซค์ concept หรือเปล่านะหรือว่ามีขายแล้วแต่ว่าผมยังไม่ค่อยเห็นนะ ตอนนี้หล่อหล่อจัดเลย นะครับเป็น คอเป็น naked นะครับเป็น naked แล้วก็ดูตรง นี่ ตรงนี้ น้ำมันเบรกนี่โคตรเท่เลยดีไซน์นะ หล่อจัดแล้วอันนี้ หล่อจัดครับ อาจจะยังไม่มี ท่อไอเสียเพราะว่าอาจจะเป็นไฟฟ้านะที่เขากำลังพัฒนาอยู่ตัวเครื่องเนี่ยฮะ นี่ฮะจะเห็นว่ามันไม่มีเครื่องที่เป็นสันดาปนะน่าจะเป็นไฟฟ้าตัวนี้อาจจะเป็น concept อยู่ครับตัวนี้เพราะว่า ยังไม่เห็นในท้องตลาดเลยครับ ถ้าออกมาผมคิดว่า ก็มีอ่ะคนไทยมีจับกันมากคันนี้ นะครับคนไทยสายมอไซค์ที่เขาทุ่มๆนี่ อย่างว่านะที่เราเห็นกันอยู่ มีเท่าไหร่ก็จัดเพราะว่าบางคนนี่ของแต่งแรงกว่าของตัวรถก็มีนะฮะ หล่อจริงคันนี้ ครับมอไซค์เต็ม หลายรุ่นมาก เรียกว่าพาชมนะพาชมไม่ได้ เป็นคนที่อธิบายได้ทุกคันนะ ส่วนตัวผมก็ ขับฟอร์ซ่าอยู่ฮะ <laughs> ไม่ได้ รถอะไรมากมายนะ ตัวนี้ที่เป็น หน้าปลาฉลามเนี่ยพัฒนามาหลายรุ่นแล้วนะตัวนี้ BMW M1000 RR ครับตัวนี้ คาร์บอนกับทั้งคันนะหล่อจัด จริงๆมีหลายคันนะที่เราไม่ได้เห็น BMW นำมาที่ไทยเพราะว่าผลิตแต่อาจไม่ได้นำเข้านะคนไทยไม่อาจนำเข้าแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็เกือบทุกรุ่นนะครับนำเข้าหมด นี่เป็นจุดที่สุดท้ายแล้วที่ทาง BM ได้จัดเกี่ยวกับมอไซค์ไว้ครับ นี่คือเวอร์ชัน Next 100 นะปี 2016 เขาเขียนไว้นะฮะ รุ่น Next 100 ฮะ คือเส้นสายเนี่ยหลุดจัดนะฮะหลุดไปละ เป็นมอไซค์คอนเซ็ปต์ที่ ยังไม่ได้ขายจริงนะแต่อาจจะขายจริง พี่ใหญ่ของรุ่นนะ BMW K1600 GT เป็นตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่า ภาษา touring เขาเรียกว่าอะไร Super Touring หรอหรือว่าอะไรครับ ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ในกลุ่ม touring ที่สูงที่สุดแล้วฮะ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นR1250 GT ฮะตัวนี้ ตัวนี้เป็น 1,600 พี่ใหญ่สุด ใหญ่มาก ใหญ่มาก แต่ถ้าไซส์มันเนี้ยไซส์กลุ่ม GS เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่นิยมมากใน BMW ครับ นะถูกพัฒนามานานมาก
มอเตอร์ไซค์ของทาง BMW ที่จัดแสดงโชว์ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าอิ่มเอิบมากๆ ทุกปีทุกรุ่น โอ้โหแบบถ้าใครเป็นสายมอเตอร์ไซค์นะถ้ามาแล้วเนี่ยคุ้มมากๆจริงครับอิ่มเอิบ
เสร็จทุกกระบวนท่าทุกมุมแล้วครับผม อาจจะไม่ได้อธิบายครบถ้วนนะ เพราะว่าเราไม่ใช่สายที่เป็น
มอเตอร์ไซค์รถอะ
ใช่ครับต้องถ้าเกิดว่าเป็นสายรถผมคิดว่ามีความสุขมาก แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้เนี่ยก็คือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ ตัว BMW นะครับ ที่มีมาตั้งแต่ ก่อนที่จะมีสงครามโลกแล้วก็ได้ช่วยเหลือเยอรมันนะถึงแม้จะเป็นฝ่ายที่ผิดก็เถอะในมุมมองของหลายๆคนนะแต่เขาก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย ตั้งแต่สงครามสองครั้งสงครามเย็นนะครับ ถูกแบ่งเป็นเยอรมันตะวันตกตะวันออกนะครับ บริษัทนี้ก็ยังถูกพัฒนาแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่หยุดที่จะคิดค้นเทคโนโลยีนะครับ เกี่ยวกับรถนะให้กับคนทั่วโลกแล้วก็ ส่งออกนะครับผมรถเนี่ยไปทั่วโลก มีผลทำให้เศรษฐกิจประเทศนี้เนี่ยเจริญมาถึงจนถึงทุกวันนี้นะนี่คือความยิ่งใหญ่ของบริษัท BMW เวิร์กเนี่ยเป็นของเขาหมดเลย ฝั่งตรงข้ามนี่ก็ของเขานะฮะ นี่คือทั้งหมดของ BMW ใช่ นี่คือทั้งหมดของ BMW Museum นะครับ ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมันครับ เอามาฝากครับทุกคน เผื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้หลายคนรู้อะไรบางอย่าง แล้วก็อยากมานะ หรือว่ารู้จากคลิปผมในสิ่งที่ ไม่ได้เห็นนะครับ เอามาฝากแค่นี้ครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ